เรื่องเล่า 3 นาทีสาระดีๆการเงินการคลัง ตอนการเบิกเงินของส่วนราชการ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พ.ศ. 2562 หลักการเบิกจ่ายเงินของส่วนราชการ หลักการแรกหนี้ต้องถึงกำหนดชำระ หรือใกล้จะถึงกำหนดชำระ ส่วนราชการหรือหน่วยรับงบประมาณ ได้รับใบแจ้งหนี้ เช่น ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ โดยเบิกจ่ายเงินจากคลังไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์ และอาจมีหลายๆกรณีที่ไม่มีใบแจ้งหนี้ เช่น การทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง ที่มีกำหนดส่งมอบงาน ซึ่งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ตรวจรับเรียบร้อยแล้ว ส่วนราชการหรือหน่วยรับงบประมาณต้องเบิกเงินจากคลังไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์ภายในระยะเวลาไม่เกิน 5 วันทำการ หลักการที่ 2 ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณใด ให้เบิกจากเงินงบประมาณรายจ่ายของปีนั้น ยกเว้น 4 กรณีนี้นะคะ 1. เงินกันไว้เบิกเหลื่อมปี 2. ค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปี 3. ค่าใช้จ่ายให้ถือเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ 4. เงินยืมคาบเกี่ยว การเบิกเงินของส่วนราชการกรณีซื้อ จ้าง เช่า มี 2 กรณีดังนี้ 1. มีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สัญญา หรือข้อตกลง วงเงินตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป ส่วนราชการต้องจัดทำใบสั่งซื้อ ใบสั่งจ้าง เพื่อจองงบประมาณในระบบ New GF MIS ไทย เพื่อจ่ายตรงให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน 2. ไม่มีใบสั่งซื้อสั่งจ้าง สัญญา หรือใบสั่งซื้อสั่งจ้าง หรือสัญญาแต่วงเงินไม่ถึง 5,000 บาท ส่วนราชการไม่ต้องจัดทำใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ New GF MIS ไทย โดยจะจ่ายตรง หรือจะจ่ายเข้าบัญชีส่วนราชการ เพื่อจ่ายให้แก่เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินก็ได้ หลักการการจ่ายเงินยืมของส่วนราชการ 1. ทำสัญญายืมตามที่กระทรวงการคลังกำหนด และรับรองว่าจะปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อบังคับของทางราชการ และผู้มีอำนาจได้อนุมัติ 2. สัญญาการยืมเงินให้จัดทำขึ้น 2 ฉบับ พร้อมกับมอบให้ส่วนราชการผู้ให้ยืมเก็บรักษาไว้เป็นหลักฐาน 1 ฉบับ ให้ผู้ยืมเก็บไว้ 1 ฉบับ 3. เงื่อนไขการจ่ายเงินยืม ให้ยืมเฉพาะเท่าที่จำเป็น และห้ามอนุมัติยืมเงินครั้งใหม่ถ้าผู้ยืมไม่ได้ชำระคืนเงินยืมครั้งเก่าให้เสร็จสิ้นไปก่อน 4. การจ่ายเงินยืมให้จ่ายผ่านระบบ e-payment โดยผู้ยืมไม่ต้องลงลายมือชื่อผู้รับเงินในสัญญาการยืมเงิน 5. วิธีการคืนเงินยืมเหลือจ่ายให้คืนผ่านระบบ e-payment 6. การเดินทางไปประจำต่างสำนักงานให้ส่งใบสำคัญชดใช้เงินยืมทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือธนาณัติภายใน 30 วันนับจากวันได้รับเงิน 7. การเดินทางไปราชการอื่นให้ส่งใบสำคัญชดใช้เงินยืมภายใน 15 วันนับจากวันกลับมาถึง 8. การยืมเงินเพื่อใช้ปฏิบัติราชการอื่น นอกจากข้อ 6 และข้อ 7 ให้ส่งใบสำคัญชดใช้เงินยืมภายใน 30 วัน นับจากวันได้รับเงิน 9. กรณีรับคืนเงินยืมให้ออกใบรับใบสำคัญ หรือพิมพ์หลักฐานการรับคืนเงิน จากระบบ e-payment และบันทึกการรับคืน 10. ให้เก็บรักษาสัญญายืมเงินที่ยังไม่ชำระเงินคืนให้ปลอดภัย และเร่งรัดชดใช้เงินยืม ภาพรวมขั้นตอนการขอเบิกเงินของส่วนราชการ 1. ส่วนราชการตรวจสอบเอกสารใบสำคัญ หรือใบแจ้งหนี้ 2. บันทึกรายการขอเบิก สถานะเอกสารคือ 0 3. อนุมัติรายการขอเบิก อม01 สถานะเอกสารคือ A 4. อนุมัติเพื่อสั่งจ่ายเงิน อม02 สถานะเอกสารคือ B 5. กรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังจังหวัด ตรวจสอบและอนุมัติรายการขอเบิกเงิน โดยระบบจะประมวลผลและสั่งจ่ายเงิน สถานะเอกสารคือว่าง 6. เงินโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของส่วนราชการ และบันทึกรายการขอจ่ายเงิน เพื่อจ่ายเงินให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์ต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่า 3 นาทีสาระดีๆ การเงินการคลัง ฟังง่ายกระชับได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง